ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จักรวาลแห่งการตื่นรู้ ช่องที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาตัวเองในระดับจิตวิญญาณไปด้วยกัน วันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าทำไมเงินจะไหลเข้ามาเมื่อเราเลิกกลัวว่าจะไม่มีเงิน เราเริ่มไปพร้อมกันเลย เงินไม่เคยหนีคุณไปไหน มันแค่ไม่เข้าใกล้ตอนที่คุณกลัวมัน ยิ่งกลัวว่าจะไม่มี ยิ่งบีบ ยิ่งไล่ ยิ่งตึง และคลื่นนั้นเองที่ปิดประตูการไหลของเงิน เงินจะไหลเมื่อคุณเลิกกลัวว่าจะไม่มีมัน ไม่ได้เป็นคำปลอบใจ แต่มันเป็นการอธิบายกลไกการทำงานจริงของกฎแรงดึงดูด จักรวาลไม่ได้ตอบสนองคำขอ แต่มันตอบสนองกับสภาวะภายใน เวลาคุณกลัวว่าเงินจะหมด แม้ปากจะพูดว่า ฉันอยากมีเงิน แต่คลื่นที่คุณส่งออกไปคือ ฉันกำลังขาด ฉันไม่ปลอดภัย เงินไม่พอสำหรับฉัน จักรวาลไม่ฟังคำพูด มันอ่านสภาวะที่คุณใช้ชีวิตอยู่จริง และสภาวะกลัวว่าจะไม่มีเงิน คือการยืนยันซ้ำๆว่า โลกนี้ไม่พอสำหรับฉัน ความกลัวคือการบีบระบบรับ ลองนึกภาพง่ายๆ คุณกำหมัดแน่นมาก แล้วพูดว่า ขอของเพิ่มหน่อย ปัญหาไม่ใช่ของไม่มา แต่คือมือคุณไม่มีพื้นที่ให้รับ ความกลัวเรื่องเงินทำงานแบบเดียวกัน ระบบประสาทตึง การตัดสินใจแคบลง เลือกจากการเอาตัวรอด ไม่ใช่การขยาย รับโอกาสได้ไม่เต็มที่ แม้โอกาสจะมาถึงแล้ว เงินคือการไหล แต่ความกลัวคือการบีบ สองสิ่งนี้อยู่ร่วมกันไม่ได้ เมื่อคุณเลิกกลัว ระบบจะเปลี่ยนทันทีคำว่าเลิกกลัวในบริบทของเงิน ไม่ใช่การกดอารมณ์ ไม่ใช่การหลอกตัวเองให้คิดบวก และไม่ใช่การรอให้มีเงินเยอะก่อนแล้วค่อยสบายใจ แต่มันคือการปลดสายใยที่ผูกความปลอดภัยของชีวิตไว้กับตัวเลข ก่อนหน้านี้ ตัวเลขทำหน้าที่มากกว่ามูลค่าทางการเงิน มันถูกใช้เป็น เครื่องวัดคุณค่าตัวเอง หลักประกันความอยู่รอด เครื่องยืนยันว่า ฉันโอเคหรือยัง เมื่อรายได้ขึ้น ใจจึงนิ่งชั่วคราว เมื่อรายได้ลด ใจก็พังทันที นั่นแปลว่า ความปลอดภัยไม่ได้อยู่ในตัวคุณ แต่อยู่ในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จุดเปลี่ยนเกิดตรงไหน จุดที่ระบบเปลี่ยน ไม่ใช่ตอนที่เงินเข้า แต่คือตอนที่คุณพูดกับตัวเองในใจอย่างแท้จริงว่า ฉันไม่ให้ตัวเลขมาตัดสินความเป็นมนุษย์ของฉันอีกแล้ว ทันทีที่คุณพูดประโยคนี้ และคุณเชื่ออย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่คิดตาม ระบบภายในจะเปลี่ยนทันที แบบเงียบมาก กล้ามเนื้อคลาย ลมหายใจลึกขึ้น สมองเลิกอยู่ในโหมดเอาตัวรอด และเมื่อสมองเลิกเอาตัวรอด ปัญญาจะกลับมา ทำไมการตัดสินใจถึงฉลาดขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ การตัดสินใจจำนวนมากไม่ได้เกิดจากความเหมาะสม แต่เกิดจากคำถามเดียวคือ ถ้าไม่ทำ ฉันจะอยู่รอดไหม พลังงานแบบนี้ทำให้คุณรับงานที่ไม่ควรรับ ลดราคาคุณค่าของตัวเอง รีบตัดสินใจเพราะกลัวพลาด ฝืนไปในทางที่ใจรู้ว่าไม่ใช่ เมื่อความกลัวหายไป คำถามภายในเปลี่ยนเป็น อะไรคือทางจริงๆ แค่คำถามเปลี่ยน เส้นทางก็เปลี่ยนแล้ว คุณไม่รีบ เพราะคุณไม่หนี คนที่รีบตลอดเวลา มักไม่ได้วิ่งไปหาเป้าหมาย แต่กำลังหนีความกลัวบางอย่าง เมื่อคุณเลิกผูกความปลอดภัยกับเงิน คุณจะหยุดหนี และเมื่อคุณหยุดหนี คุณจะเห็นทางเลือกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กล้าปฏิเสธ กล้ารอ กล้าเลือกสิ่งที่ใช่ แม้จะยังไม่เห็นผลเร็ว สิ่งเหล่านี้ทำให้พลังงานคุณนิ่งแต่ลึก ไม่ขายตัว ไม่ลดคุณค่า คือสัญญาณของระบบที่มั่นคง การขายตัวไม่ได้แปลว่าผิดศีลธรรม แต่มันคือการฝืนทำทั้งที่ใจรู้ว่ามันไม่ตรงกับคลื่นพลังงานในตัวเอง ตอนที่คุณยังกลัว คุณยอมลดมาตรฐานเพื่อความอยู่รอด แต่เมื่อคุณเลิกกลัว คุณเริ่มเชื่อว่า โลกนี้มีพื้นที่สำหรับฉัน โดยที่ฉันไม่ต้องหายไปจากตัวเอง และนี่คือจุดที่สำคัญมาก ทำไมเงินถึงเชื่อใจคุณ เงินเป็นพลังงานการไหล มันไม่เข้าไปในระบบที่มีความรู้สึกตึง มีความรู้สึกกลัว มีความรู้สึกหิว เมื่อคุณไม่หิวเงิน คำว่าไม่หิวเงิน ไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องการเงินนะ แต่มันเป็นความรู้สึกว่า คุณไม่บีบมัน คุณไม่ได้เร่งรีบเกินไป คุณใช้มัน ได้ แต่ไม่ใช่ต้องพึ่งมัน นั่นทำให้ระบบคุณปลอดภัยพอสำหรับการไหลต่อเนื่อง เงินไม่ได้เริ่มไหลเพราะคุณเรียกร้องมัน แต่เพราะคุณไม่ต้องใช้มันมาพยุงตัวตนอีกต่อไป และในจังหวะนั้นเอง โดยที่คุณแทบไม่ทันสังเกต ระบบจะเปลี่ยน ชีวิตจะเปลี่ยน และความมั่งคั่งจะเริ่มเข้ามาแบบไม่ต้องไล่ นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือความสอดคล้องของพลังงานที่กลับเข้าที่เดิม เงินไหลไปหาคนที่รับได้ ไม่ใช่คนที่ขอเก่ง กลไกการไหลของเงินในระดับพลังงานและระบบชีวิต คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า การได้เงินมากขึ้น มาจากการขอเก่ง อธิษฐานเก่ง ตั้งเป้าเก่ง หรือคิดถึงเงินทั้งวัน แต่ในระดับของกฎจักรวาล เงินไม่ได้ไหลตามความต้องการ มันไหลตามความสามารถในการรองรับ จักรวาลไม่ได้ถามคุณว่า คุณอยากได้เงินแค่ไหน แต่มันถามคุณอยู่เงียบๆเพียงข้อเดียวเสมอว่า เมื่อเงินมา คุณจะอยู่กับมันยังไง เงินคือการทดสอบระบบภายในมากกว่ารางวัล ทุกครั้งที่เงินเข้ามา มันไม่ได้เข้ามาแค่ในบัญชี แต่มันเข้าไปใน ระบบประสาท ความเชื่อ ความสัมพันธ์กับความปลอดภัย วิธีที่คุณมองตัวเอง ถ้าเงินมาแล้ว คุณเครียดทันที กลัวการใช้เงิน กลัวตัดสินใจผิด กลัวเงินหมด กลัวเสียเงินไป กลัวพลาดโอกาส สิ่งที่จักรวาลเห็น ไม่ใช่ความขยัน แต่คือระบบที่ตึงและหวาดระแวง และระบบแบบนี้ไม่สามารถรองรับการไหลต่อเนื่องได้
ทำไมจักรวาลไม่เร่งส่งเพิ่ม ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ ไม่ใช่เพราะคุณไม่คู่ควร แต่เพราะถ้าเงินเข้ามามากกว่านี้ มันจะกลายเป็นภาระต่อระบบของคุณ เหมือนน้ำที่เทใส่แก้วที่มีรอยร้าว ยิ่งเทเร็ว ยิ่งแตกเร็ว จักรวาลไม่ได้ทำงานจากความเห็นใจ แต่มันทำงานจากเสถียรภาพ ถ้าระบบคุณยังใช้เงินเพื่อเยียวยาความกลัว ค้ำคุณค่าตัวเอง ทำให้รู้สึกว่าชีวิตปลอดภัย เงินจะเข้ามาได้แค่พอดีกับระดับที่คุณยังควบคุมได้ ความต่างระหว่างการได้เงินกับการรับเงินได้ การได้เงินคือเหตุการณ์ แต่การรับเงินได้คือสภาวะ บางคนได้เงินก้อนใหญ่ แต่ระบบพังในไม่กี่เดือน บางคนได้เงินไม่มากในตอนแรก แต่ระบบนิ่งและค่อยๆเปิดพื้นที่ให้การไหลที่ยาวกว่า
เพราะจักรวาลไม่ได้มองที่จำนวนเงิน แต่มองว่าเงินเข้ามาแล้ว คุณยังเป็นตัวเองอยู่ไหม ภาพของคนที่รับได้เงินเป็นยังไง เมื่อเงินเข้ามา คนที่รับได้จะมีสภาวะประมาณนี้ ใจยังนิ่ง ไม่รีบใช้เพื่อหนีความกลัว ไม่รีบตัดสินใจเพราะแรงกดดัน ยังเลือกจากคุณค่าไม่ใช่ความตื่น ยังรู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ได้ แม้จำนวนเงินจะยังไม่สมบูรณ์ สำคัญที่สุดคือ เงินไม่ทำให้เขาเปลี่ยนบุคลิกภายใน เมื่อเงินไม่เปลี่ยนคุณ จักรวาลจึงกล้าส่งมันมาเพิ่ม การขอเก่งมักซ่อนความหิว การขอเงินบ่อย การตั้งเป้าหนัก การคิดถึงเงินตลอดเวลา หลายครั้งไม่ได้สะท้อนความมุ่งมั่น แต่สะท้อนว่า ภายในยังรู้สึกไม่พอ ไม่ปลอดภัย และต้องการพึ่งพา พลังงานแบบนี้ทำให้เงินถูกใช้เป็นไม้เท้าทางอารมณ์ และจักรวาลจะไม่สร้างระบบการไหลเข้ามาเพิ่ม
บนพื้นฐานของความพึ่งพาแบบนั้น จุดที่การไหลเริ่มต่อเนื่องจริงๆ การไหลไม่ได้เริ่มตอนคุณขอเก่งขึ้น แต่มันเริ่มตอนที่เงินเข้ามาแล้ว คุณยังหายใจลึก ยังเป็นตัวเอง ยังไม่บีบ ยังไม่รีบ ยังไม่กลัวว่าจะพลาดถ้าใช้ช้า
ในจังหวะนั้นเอง จักรวาลจะอ่านคุณว่า ระบบนี้พร้อมแล้ว ไม่ใช่แค่รับครั้งเดียว แต่รับซ้ำได้ และนั่นคือความหมายแท้จริงของความมั่งคั่งแบบยั่งยืน แก่นแท้นั้นก็คือ เงินไม่ได้มองหาคนที่อยากได้มันมากที่สุด แต่มองหาคนที่ไม่ต้องให้มันมาช่วยยืนแทนตัวเอง เมื่อเงินมาแล้ว ถ้าคุณยังยืนได้
ยังนิ่ง ยังเป็นคุณ เมื่อนั้นการไหลจะไม่ใช่เหตุการณ์ แต่จะกลายเป็นระบบชีวิตที่ทำงานต่อเนื่องเอง ภาพเปรียบเทียบที่เห็นชัดที่สุด ลองนึกถึงคนสองคน คนแรก คิดแต่ต้องหาเงิน กลัวพลาด กลัวจน กลัวไม่มีวันพอ เงินจะเข้ามาเป็นช่วงๆแล้วหาย คนที่สอง โฟกัสที่คุณค่าที่ให้ เชื่อว่าชีวิตรองรับเขา ไม่เร่ง ไม่บีบ เงินจะเข้ามาแบบไม่ต้องไล่ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาไม่อยู่ในคลื่นพลังงานของการขาดแคลน
เงินไหลเข้ามา เพราะคุณไม่ใช้มันเป็นเครื่องมือจัดการกับความกลัวอีกต่อไป ในชีวิตของคนจำนวนมาก เงินไม่เคยเป็นแค่ทรัพยากร แต่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือจัดการอารมณ์โดยไม่รู้ตัว มันถูกใช้เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองไม่พลาด กลบความไม่มั่นคงภายใน ลดความกังวลที่พูดออกมาไม่ได้ ให้รู้สึกว่าควบคุมชีวิตได้ เมื่อเงินถูกใช้งานในบทบาทแบบนี้ มันจะไม่สามารถอยู่กับคุณได้นาน เพราะทุกครั้งที่เงินเข้ามา มันไม่ได้ถูกต้อนรับในฐานะพลังงานที่เป็นกลาง แต่มันถูกดึงเข้าไปแบกรับภาระทางอารมณ์ที่ไม่ใช่ของมัน ระบบภายในจะเปิด เมื่อเงินต้องไม่แบกรับหน้าที่เกินตัว ลองสังเกตตัวเองในจังหวะที่เงินเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ ถ้าสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ การคิดเผื่อความกลัวล่วงหน้า การวางแผนจากสถานการณ์เลวร้าย การระแวงว่าสิ่งนี้จะหายไปเร็วแค่ไหน
แปลว่า เงินกำลังถูกใช้งาน ไม่ใช่ในฐานะผู้ร่วมเดินทาง แต่ในฐานะเครื่องกันกระแทกความกลัว เงินไม่ถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่นั้น และเมื่อถูกบังคับให้ทำ มันจะไม่เสถียรไม่ว่าจะมีจำนวนมากแค่ไหนก็ตาม การรับได้ไม่ได้เกี่ยวกับนิสัยการใช้เงิน แต่เกี่ยวกับสภาวะตอนถือเงิน คนจำนวนมากเข้าใจว่า การรับเงินได้คือการบริหารเงินเก่ง วางแผนดี ไม่ฟุ่มเฟือย ทั้งหมดนั้นสำคัญ แต่ยังไม่ใช่แก่นแท้ แก่นแท้อยู่ที่คำถามเงียบๆข้างในว่า ตอนที่เงินอยู่กับฉัน ฉันยังเป็นตัวเองอยู่ไหม ถ้าเงินทำให้คุณเปลี่ยนน้ำเสียงกับตัวเอง กดดันตัวเองมากขึ้น กลัวการตัดสินใจ สูญเสียความเป็นธรรมชาติ แปลว่าเงินกำลังเข้าไปอยู่ในระบบที่ยังไม่พร้อมรองรับ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะระบบภายในยังใช้เงินเป็นสิ่งชี้เป็นชี้ตาย ความนิ่งคือสัญญาณที่จักรวาลอ่านออกทันที ความนิ่งที่พูดถึงไม่ใช่ความเฉย ไม่ใช่ความชา ไม่ใช่การไม่สนใจ แต่มันคือสภาวะที่ เงินเข้ามาแล้ว คุณยังเชื่อในชีวิต ยังเชื่อในตัวเอง และยังเชื่อว่าทางเลือกมีมากกว่าหนึ่งทางเสมอ ความนิ่งแบบนี้คือหลักฐานว่า คุณไม่ได้เอาชีวิตไปฝากไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และนั่นคือคุณสมบัติของระบบที่สามารถถือการไหลระยะยาวได้ เงินไม่ไหลต่อในระบบที่ต้องเฝ้าระวังตลอดเวลา ถ้าทุกครั้งที่มีเงิน คุณต้องคอยระวัง คอยควบคุม คอยตรวจสอบ
คอยกันพลาด ชีวิตจะกลายเป็นโหมดเฝ้ายาม ไม่ใช่โหมดสร้างสรรค์ การไหลต้องการพื้นที่ว่าง ต้องการความไว้ใจ ต้องการสภาวะที่ไม่ต้องจับมันแน่นตลอดเวลา ยิ่งคุณไม่ต้องคอยดูแลเงินด้วยความกลัว เงินยิ่งดูแลตัวมันเองได้ดีในชีวิตคุณ จุดเปลี่ยนที่แท้จริง จุดที่เงินเริ่มไหลต่อเนื่อง ไม่ใช่วันที่คุณเข้าใจเรื่องการเงินมากขึ้น แต่คือวันที่เงินไม่ต้องทำหน้าที่ แทนความมั่นคงภายในของคุณอีกต่อไป วันที่คุณรู้สึกว่า ฉันยังยืนได้ แม้สิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลง ในวันนั้นเอง เงินจะไม่รู้สึกว่า การอยู่กับคุณคือความเสี่ยง และเมื่อเงินไม่ต้องปกป้องคุณจากความกลัว มันจะเริ่มทำในสิ่งที่มันถนัดที่สุด คือการไหล การขยาย และการต่อยอดชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ หัวใจสำคัญคือ เงินไหล เมื่อคุณไม่ต้องใช้มันมายืนยันความปลอดภัย เงินอยู่ได้ เมื่อคุณไม่หวงเพราะกลัวเสียมันไป เงินขยาย เมื่อคุณไม่รีบเพราะความขาด คนที่รับเงินได้จริง คือคนที่ยังเป็นตัวเองเมื่อเงินมา และความนิ่งคือสัญญาณว่าระบบคุณพร้อมแล้ว หากเนื้อหาในคลิปนี้ สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก หากคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่ดีร่วมกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาร่วมพัฒนาตัวเองและจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ หากคุณต้องการแบบฝึกใจว่าฉันรับเงินได้มากแค่ไหนจริงๆ แบบฝึกนี้ไม่ได้มีเป้าหมายให้ได้รับเงินเพิ่มขึ้นในทันที แต่มีเป้าหมายให้ระบบภายในพร้อมสำหรับการไหลเข้ามาของเงินอย่างต่อเนื่อง ทักเข้าไปตามรายละเอียดที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ พิเศษสำหรับคนที่ได้ฟังคลิปนี้ และทางเราจะส่งข้อมูลให้กับคุณฟรี ขอบคุณมากค่ะ